สวัสดีครับมาต่อในข้อที่สิบหก จากการแข่งขันรถจักรยานยนต์ในสนามแห่งหนึ่ง ปรากฏว่า เมื่อรถวิ่งมาถึงทางโค้งรัศมี สี่สิบ เมตร คนขับต้องเอียงทำมุม สามสิบสอง องศากับแนวดิ่ง อยากทราบว่าขณะนั้นรถมีอัตราเร็วเท่าใด ก็เขาให้ข้อมูลมาคือรัศมีความโค้ง สี่สิบ เมตร แล้วก็คนขับ ทำมุม สามสิบสอง องศา แค่นี้เองนะครับ ข้อมูลมีอยู่แค่สองตัว คือ รถเอียงทำมุม สามสิบสอง กับ รัศมีความโค้ง สี่สิบ เมตร นะ รถเนี่ยวิ่ง มอไซค์นะ คนขับ อืม ทำมุม สามสิบสอง ทำมุม สามสิบสอง กับแนวดิ่ง แล้วก็รัศมีความโค้ง จากจุดนี้ถึงความโค้งถึงจุดศูนย์กลางนะครับ รัศมีเนี่ย สี่สิบ เมตร ตรงนี้เนี่ย สี่สิบ เมตร ก็ เรามาเขียน นี่ล้อรถยนต์ล้อรถมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างนี้นะ จากล้อมอเตอร์ไซค์ตรงจุดนี้นะครับ ถึงตัวคนนะครับ จุดนี้ก็จะมี ถ้าเราเขียนเป็น free body diagram ก็จะได้ มีแรงปฏิกิริยา มีแรงเสียดทาน มีแรง เอ็ม จี จากแกนแนวดิ่ง แนวดิ่ง ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์ เราก็จะได้ N เท่ากับ เอ็ม จี อันนี้หรือ N ลบ เอ็ม จี เท่ากับศูนย์นั่นเอง แนวนอน ทีนี้แนวนอนก็คือ ซิกมา F C หรือว่า รวมแรงถ้าเข้าสู่ศูนย์กลางเท่ากับ เอ็ม เอ ซี ครับ ก็จะมีแรงเข้าสู่ศูนย์กลางก็เป็นแรงปฏิกิริยา เอ็ม เอ ซี เอ็ม วี สองส่วน R ครับ R เล็ก R ใหญ่ก็แล้วแต่จะเขียนนะครับ อ่า ทีนี้ F คืออะไร F คือ mu N เท่ากับ M V ของสองส่วน R ทีนี้ ค่ามิวเราหาได้จากไหน ครับ เเรา หาได้จากไหนลองมาดูพิจารณาตรงนี้นะครับ ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งนี้นะครับ เรามาเขียนอย่างนี้เป็น แรงปฏิกิริยาแบบนี้แรงเสียดทานแบบนี้ แล้วจะมีแรง รวมแรงที่รวมกันเป็นแรงลับ ระหว่างแรงปฏิกิริยากับแรงเสียดทาน ผมให้เป็นแรง แรงอะไรดี แรง เอ่อ Z ก็แล้วกันนะ แรง Z ทีนี้เราจะเห็นว่า มุมนี้สามสิบสององศา ครับ เราจะสามารถเขียนในรูปของ เอ่อ แทน สามสิบสองนี้ได้ แทนสามสิบสอง ก็จะได้ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามชิดก็คือด้านไหนครับเนี่ย อันนี้ อันนี้ Z อันนี้ F อันนี้ N นะครับ นี่สามสองอยู่นี่ เอ่อ ข้ามชิดฉาก สายคอสแทนคือ ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิดข้ามชิดข้ามก็คือข้ามชิดก็คือตรงข้ามมุมก็คือ F ด้านชิดมุมคือ N นะครับ ดังนั้น F ก็คือ mu n หารด้วย n ครับ ดังนั้นมันก็คือ แทนสามสองก็คือค่ามิว นั่นเองนะครับ นี้เราก็สามารถ ตัวนี้ ทราบว่าแทนสามสองคือค่ามิว นะครับ เราก็เอาเอาค่ามิวมาแทนในนี้ เอ่อมิว n เท่ากับ mg v สองส่วน r ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็จะได้ มิว n เท่ากับ m v สองส่วน r ก็คือแทน สามสอง นะมิวคือค่าแทนนะ มิวกับแทน สามสอง n คือ mg ใช่ไหมครับ m v สอง ส่วน r ตัว v นะ m ตัด m ไป นะ ได้แทน สามสองเท่ากับ v สองส่วน rg ทีนี้ โจทย์คำถามเขาถามหาอะไรเขาถามหาความเร็วใช่ไหมครับ เราก็ย้ายข้างไปซะ v ยกสองเท่ากับ r g คูณด้วย tan สามสิบสององศา r เท่ากับสี่สิบเมตร คูณ g เก้าจุดแปด คูณ tan สามสิบสอง ก็ ถ้าใครไม่มีเครื่องคิดเลขก็ลองเปิดตารางดู ครับก็ อันนี้ ถ้า จริงๆแล้วถ้าเราไปเรียนระดับสูงขึ้นไปก็ใช้เครื่องคิดเลขได้แต่ว่า ระดับมัธยมเขาไม่มีเครื่องคิดเลขให้ก็ต้องเปิดตารางนะครับ tan สามสองเท่ากับ ศูนย์จุด หกสอง หกสอง สี่แปดหกสี่แปดเจ็ดนะสี่แปดหกเก้า หกสองสี่แปด หกเก้าคือสี่แปดเจ็ดอ่ะ คูณกันนะครับ เก้าจุดแปดคูณ สี่สิบ ได้มาเท่ากับสอง สี่สี่จุด ประมาณ สองสี่สี่จุดเก้าห้า ดังนั้น v เดียวก็เท่ากับถอดสแควร์รูทออกมานะครับ ก็ได้กับ สิบห้าจุดหกห้า เมตรต่อวินาที